หุ้นเฮฮามาแล้วจ้า อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการหุ้นเฮฮาครับ สิบเจ็ดเดือนหนึ่งสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ กับภาพรวมของตลาดหุ้นไทยวันนี้นะฮะที่มันผันผวนแต่ว่าก็ร่วงต่ำลงมาไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ละครับคุณผู้ชมครับ มาอยู่ที่ หนึ่งสองเก้าห้าจุดสี่หนึ่ง จุดนะครับลดลงไป หกจุดศูนย์เจ็ด จุดนะครับหรือว่า ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ วันนี้มูลค่าการซื้อขายเยอะหน่อยฮะ สามหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับวันนี้นะมีข่าวข่าวเยอะคุณผู้ชม ก็เรื่องราวของการเมืองอะจริงๆแล้วตอนแรกตลาดหุ้นไทยเนี่ยไปได้นะขึ้นไปสูงสุดนะครับคุณผู้ชมครับก็อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยหก จุดนะแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเจอแรงเทขายออกมาครับหลังจากที่มีบึ้มขึ้นมาครับคุณผู้ชมครับบึ้มขบวนกปปสฮะแล้วก็โอ้โห มันข่าวไม่ค่อยดีครับคุณผู้ชมครับก็เลยร่วงต่ำลงมาครับต่ำสุดหนึ่งสองแปดเจ็ดครับแต่ว่าสามารถกลับขึ้นไปได้ครับโดยปิดที่ หนึ่งสองเก้าห้าจุดสี่หนึ่ง จุดโอ้โหนี่นะฮะคือภาพรวมครับวันนี้นะคุณผู้ชมนะผมจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยถึง เรื่องอุตสาหกรรมเรือหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าอุตสาหกรรมนี้เนี่ยมันมีน่าสนใจเพราะฉะนั้นเราจะมาเจอผู้เชี่ยวชาญ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยไอ้นี่มันมาผิดคิววะเนี่ย
อะไร
เดี๋ยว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 
อะไร
พี่ครับพี่ครับวันนี้ผมจะมาคุยเรื่องของอุตสาหกรรมเรือครับพี่ครับ
นี่ไงผมนี่กัปตัน
ฮะ
กัปตัน
กับกับตันกับตันอะไร
อ้าวอ้าวกัปตันฮุกไง เอาซ้ายหรือขวา โอ้โห
เดี๋ยวแม่ง กัปตันอวคัสบ้างเดี๋ยวก็เถอะ
โอ้โหนี่
แหมจริงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวถอดมงคลก่อนนี่ไปดูมงคล
โอ้โหมงคลเมเจอร์ด้วยโอ้โห
มงคลเมเจอร์ภูมิใจเสนอ
บ้าเดี๋ยวเฉินหลงก็มาตายหรอก แหมจริงๆเลย
จะกำลังจะทำหนังมงคลเมเจอร์
มา
ปาแม่งเลย
เดี๋ยวหนังเรื่องอะไรนะ
ปาแม่งเลยวันนี้เพิ่งถ่ายไป
โอ้โหนี่นิสัยไม่ได้นะครับคุณผู้ชมครับปูแม่งเลย
เฮ้ยอะไรล่ะโอ้
ปาปา
ไม่กินไม่หิว
เอา
โอ้
เอาเอาถอดมงคลก่อนถอดมงคลก่อน
เอาถอดมงคลก่อนโอ
เอ้ อดูเป็นจับกังทันทีเลยย้
โอ คนละ
กนวมยกนวมหน่อยยกนวมหน่อย
อ่า
โอ้โหนวมแก่เนี่ย
อะไรนี่มันคาดเชือกโอ้ยไม่ต้องใช้
อ๋อ อ๋อคาดเชือกนะ
อ่าอาจารย์อาจารย์
เดี๋ยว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 แล้วตกลงมีความรู้เรื่องเรื่องอะไรเรื่องทะลงเรื่องทะเลเรื่องเรือเรื่องอะไร
นี่ไงกัปตันฮุกนี้ต้องมีความรู้เรื่องเรื่องทะเลอยู่แล้ว
หลังๆไปเรื่อยแล้ว
ทำไมทำไม
เรื่องทะเลนี่สิ่งที่เราอยากจะให้คุณผู้ชมเห็นอย่างนี้คือมันไปสังเกตเห็นคือตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมหรือว่าช่วงเดือนอ่าปลายปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยดัชนี
อ่า
บี ดี ไอ ครับคุณผู้ชมครับซึ่งเป็นดัชนีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของค่าระวางเรือนะฮะ
อ่า
มันร่วงลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมครับแบบนี้
ล่วงแบบโอ้โห
โอ
ถ้าเป็นหุ้นก็หน้ามืด
้ย ใช่ฮะคุณผู้ชมครับจาก สองพัน กว่าเนี่ยเห็นป่ะข้างบนเนี่ยเห็นไหมแล้วก็ร่วงลงมา
เหลือ เหลือพันสามเจ็ดสิบสี่
อ่านะฮะแล้วก็มีการเอ้ยเริ่มมีแรงขันกับเมอ rebound ขึ้นมาเออ
อ่า
เราก็เลยมองว่าอ้าวและ บี ดี ไอ มันจะเป็นอย่างไรต่อไปล่ะครับคุณผู้ชมครับอันนี้อันนี้หลายคนบอกว่าเอ้ยร่วงแรงนี้น่ากลัวหรือเปล่าอ่ะ
อ่า ไม่น่ากลัวเป็นการลดลงชั่วคราว
ฮะ เอาพี่รู้ได้ไงอ่ะ
เอารู้นี่ศึกษามา
อ๋อ
ก่อนจะมาเป็นกัปตันก็ต้องออกลงออกเรือเขาอ่ะ
พี่เมื่อกี้เสียงเรือหรือเสียงตดพี่
เออพี่พี่ตอดเองทุยไอ้นี่ก็มาแป้นเป็นแป้นตลอดเออ
เอออ่ะอ่ะ
เขาบอกว่าที่มันลดลงเนี่ยก็เพราะว่ามีปัจจัยหลักๆสามข้อ
ใครบอก
นี่เลย
บอลลอฟิลิป
ฟิลิปเขาบอกมาเลย
อ่าบอกมา
หลอดไฟสว่างมาก
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่นะ
บอลลอฟิลิปไม่เกี่ยวกับหลอดไฟ
อ๋อไม่ใช่เขาบอกว่าใกล้วันตรุษจีนแล้ว
เทรดหุ้นเหมือนกัน เออ
มีการเก็บกักตุนสินค้าก่อนหน้านี้แล้วทำให้เนี่ย
อ่า อ่า
สินค้าเนี่ยมันอยู่ในสต็อกเมื่อปลายปีสิอ่าห้าหก
อ๋อปลายปีที่ผ่านมาอ๋อถึงว่าทำไมปลายปีที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมครับเราจะเห็นภาพครับว่าตัวของนี้เนี่ยมันวิ่งขึ้นมาเยอะนะครับอ๋อช่วงเดือนประมาณสักเดือนอะไรนะเดือนพฤศจิกาวิ่งขึ้นมาเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อกักเก็บเสร็จแล้วตอนตุนสต็อกสินค้าเสร็จแล้วก็เลยร่วงลงมาแบบนี้อ๋อ
อ่า อ่า อ่ามันก็เลยร่วงมา demand มันลดลง
อ๋อเออเออ
นั่นแหละเพราะมันใกล้ตรุษจีนแล้วเขาก็สต็อกกันไปเรียบร้อยแล้ว
เออเออ อ๋อคือเป็นสต็อกก่อนหน้านั้นแล้ว
วางแผนเขาวางแผนเรียบร้อยแล้ว นั่นก็เลยเป็นปัจจัยแรก
เออ อ๋อเหรอ
ส่วนปัจจัยที่สองเขาเรียกว่า January Effect
ยังไงจันยูริเอฟเฟกต์งง
เรื่องของการส่งมอบเรืออันนี้ต้องมาพูดถึงเรื่องของการส่งมอบเรือ
เออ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  เออยังไงพี่
เหมือนการออกรถแหละคล้ายๆกันคือถ้าไปออกแบบช่วงต้นปีอะไรเงี้ย เดี๋ยวอายุรถมันจะเหมือนแบบกลางปีอะไรเงี้ยอายุรถมันแบบว่าเฮ้ย
อ๋อ
รถมันจะ
คือคือถ้าป้ายแดงปุ๊บจะยังไม่จดทะเบียน
อ่า ยังอย่าไปจดปีใหม่
ยังไม่จดทะเบียนอ๋อต้องจดอีกปีหนึ่ง
ส่งมอบเรือกันตอนปีใหม่มันจะได้ลดอายุเรือลงอีกปีหนึ่ง
อ๋อเพราะฉะนั้นเมื่อปลายปีที่ผ่านมา
มันก็มาอัดกันอยู่อัดกันอยู่
อ๋อปลายปีที่ผ่านมาจะไม่ค่อยมี
มันจะไม่มีมันจะมาอยู่กันช่วงนี้แหละมันมาเริ่มออกเรือกันตอนนี้แหละ
จะ อ่า อ่านะฮะแล้วก็
ถอยเรือใหม่กัน
อ่าใช่ครับอ่าคุณผู้ชมลองฟังดีๆนะครับคือปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะยังไม่จดทะเบียนกันนะครับแล้วเขาจะมาเริ่มจดทะเบียนในปี
อ่า
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ดใช่
เพื่อให้อายุเรือเนี่ยมันลดลงไม่ได้ยาวมากขึ้น
ใช่ supply เรือมันก็เลยเยอะขึ้นอ่า
อ๋อ พอ supply เรือเยอะขึ้นคนก็กังวลว่า
เรือก็จะติดเหมือนบ้านเราเหมือนรถติดอ๋อไม่ใช่อ๋อ
ไม่มี เราทะเลทะเลทะเลใหญ่กว่าถนนเยอะเออไม่เกี่ยวนะฮะ
อ๋ออ๋อ อ๋อโอเคโอเคอ๋อไม่ติดไม่ติด
ก็ก็ทำให้ตัว supply มันมากครับตามหลักเศรษฐศาสตร์เมื่อ supply มันมากกับ demand มัน
อ่าราคามันก็เลยอ่า
เริ่มลดลงราคา มันก็เลยลดลง บี ดี ไอ ก็เลยลดลงแบบนี้แหละคร
แมวัอ่า
บอ่า อ่าอ่าอ่า
อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยหนาวเลย
อ่าอะไรฮะ
เขาบอกว่าอากาศช่วงนี้เปลี่ยนแปลงบ่อย
ยังไงอะเกี่ยวข้องอะไรอะ อ่า
อย่างเช่นที่ประเทศออสเตรเลียมีพายุอย่างเงี้ยเจอพายุ
อ่า ครับ
ทำให้ขนส่งแร่แร่ต่างๆไม่ได้อ่าแร่เหล็กแร่ถ่านหินเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
ขนส่งไม่ได้
ครับผม
บราซิลก็มีฝนตกเยอะ
อ๋อ
ขนไม่ได้อีกอ่า
เขาก็เลยไม่ค่อยเดินเรือกันในช่วงนี้เขากลัวพายุกันนะฮะ
ใช่ นั่นแหละ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมติดแอร์ให้ด้วย
นะครับใช่ฮะ
หนาวมาก
นะฮะถ้าเกิดว่ากลัวพายุกันนะครับก็ต้องมาดูในกรุงเทพอันนี้เนี่ยพายุตึมเลยนะฮะ
อ่า พายุอะไรอ่ะ
พายุราชประสงค์บ้างพายุระเบิดพายุ
โอ้ โอ้น่ากลัวน่ากลัวช่วงนี้โอ้
แต่แหมมรสุมมาที่ประเทศไทยนิดนึงครับคุณผู้ชมครับต้องผ่านไปให้ได้นะอ่า
มาดูเรื่องการลงทุนเหรอ
แต่ทีนี้เนี่ยอยากจะรู้นิดนึงว่ามันจะเป็นไปอย่างเงี้ย
อ๋อ
บี ดี ไอ ที่มันร่วงลงมาแบบเนี้ยมันจะร่วงลงนานนานหรือเปล่าหรือยังไงเนี่ย
ไม่น่าจะนานเพราะว่าเดี๋ยวดีมานด์มันก็จะกลับมา
มันก็กลับมาเพราะไอ้นี่มันเป็นแค่ช่วงช่วงหนึ่ง
ใช่ ช่วงสั้นๆ
เออเท่าที่ดู
ช่วงต้นปี
อ่ะคุณผู้ชมลองดูสามอันนะว่ามันเป็นช่วงสั้นๆจริงเปล่าอ่ะหนึ่งก็คือว่าสต็อกของน้อยลงเพราะว่ามันสต็อกมาเรียบร้อยแล้วเออพอมัน
ไกล อ่า เดี๋ยวพอหลังตรุษจีนแล้วอะไรมันก็จะน่าจะกลับมาดีขึ้น่อ่า
อานะครับอันที่สองก็คือเรื่องอะไรนะเรื่องที่เขาจดทะเบียนเรือในเดือนมกราคม
อ่าเรื่องเรือ อ่ารับเรือพอรับไปปั๊บเดี๋ยวก็
ก็ น่าจะจดกันไปเยอะแล้ว
นั่นแหละเดี๋ยวก็จะกลับสู่สภาพปกติเช่นเดิม
เออ อ่าแล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของอากาศที่เปลี่ยนแปลงก็เป็นชั่วครั้งชั่วคราวอยู่แล้ว
อ่าช่วงนี้พายุเข้าเดี๋ยวต่อไปฟ้าก็คงจะสดใส
ใช่ครับอ่าพายุเข้าต่อไปก็คงทอร์นาโดเข้าบ้างนะฮะแล้วก็มีไต้ฝุ่น
อ่า อ่ะ พอแล้ว พอแล้วโอ้ย
อ๋อ ไม่ใช่การเมืองไทยใช่ป่ะอ๋อโอเคโอเคโอเคอ่ะนั่นก็คือเป็นภาพรวมในอ่าสั้นๆครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอามาบอกเพราะอะไรเพราะให้คุณผู้ชมเห็นภาพได้ครับว่าเอออาจจะเป็นโอกาสก็ได้เพราะว่าหลายคนประเมินกันนะครับคุณผู้ชมครับว่าท้ายที่สุดแล้ว
อ่า ใช่
บี ดี ไอ เนี่ยน่าจะมีโอกาสถึง สองพัน ได้
อ่ากลับไปสองพัน
วันนี้อยู่ประมาณสักประมาณสักพันสามใช่ไหมอ่าน่าจะมีโอกาสกลับขึ้นไปนะจุดนี้ครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครทนถือยาวได้ก็ก็จะโอเคมีหุ้นสองตัวที่เกี่ยวข้องกับ
อ่า อ่า อ่า
บี ดี ไอในไทย
อยากรู้ละให้เก็บให้เก็บได้ยัง
นะฮะแล้ว โอ้ยไม่เก็บหรือไม่เก็บเรื่องของคุณผู้ชมฮะแต่ให้ดูนิดนึงอย่าง
อ่า
ที ที เอ อย่างเงี้ยนะฮะคือเชิงเทคนิคมันเออมันดีขึ้นมาคือมันไม่ต่ำลงไปมากมายนะนะครับคุณผู้ชมครับ
อ่า ราคาพื้นฐานที่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบ
อันนี้ทางด้านของบล.ฟิลิปให้ไว้นะครับแล้วก็มีตัวของ
ใช่เขาบอกมา
พี เอส แอล ครับพี่
พีเอส แอล
อ่า พี เอส Shipping นะครับราคาพื้นฐานประมาณสัก สิบแปดบาทยี่สิบ แต่สองตัวนี้คุณผู้ชมต้องดูกันนะฮะ
อ่าวิเคราะห์กันด้วย
เพราะว่าตัวของ ที ที เอ เนี่ยถ้าเกิดว่าดูในเรื่องของ เรื่องของธรรมาภิบาลเนี่ยอันนั้นอาจจะน้อยกว่า
อ่า
พี เอส แอล พี เอส แอลธรรมาภิบาลอาจจะดีกว่านะครับแล้วก็
อ๋อ
พี เอส แอล เนี่ยสิ่งที่ต้องดูต่อไปก็คือว่าเขาสั่งต่อเรือเพิ่มขึ้น
อ๋อ
แสดงว่าผู้บริหารเริ่มเห็นอะไรครับคุณผู้ชมครับสามสิบเก้าลำทยอยส่งมอบเรื่อยๆครับคุณผู้ชมครับตั้งแต่ปีห้าเจ็ดเป็นต้นไปอ่ะอ่านั่นก็คือเรื่องราวของเรือเอามาบอกคุณผู้ชมไว้นะฮะเผื่อใครแบบว่าเออฉันมีเงินว่างๆแบบว่าอยากประมาณสักถือ
อ่า โอ้โห
สองสาม ปีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อรอวัฏจักรอ่าไม่แน่ครับคุณผู้ชมครับลองติดตามดูกันต่อไปแล้วกันอ้าวล่ะ
นี่ อ่าลองลองดู เรื่องการลงทุนมั่งดีกว่าในประเทศของเรา
อ่ะ เออยังไงฮะ
ต้องจับตาดูนี่เลยปัจจัยของการเมืองเพราะวันนี้โยนโอ้โหโยนมาลูกเดียวไปไงล่วงแปรดเลย
ยังไม่จบอีก ไม่ดีอ่ะระเบิดอ่ะเออ
เออโยนมาใหม่อ่ะเขากลัวเนาะ
เออไม่ใช่วันลอยกระทงมันโยนเยินเออแต่ไม่ดีแต่ไม่ดี
แต่แต่มีคนที่เก่งกว่า
ใคร
พออสอรสปุ๊บ
ทำไมเออก็โยนปั๊บนี่คนบาดเจ็บเติมเลยนะ
โอ้โห รู้เลย
เอาเอาเหรอ
รู้เลย
รู้ตัวคนร้ายเหรอ
เฮ้อรู้เลยสร้างสถานการณ์ชัวร์ยังไม่ทันเสิร์ฟเลยโอ้โหเก่งเลยอ่ะ
นี่เพ่ช่วยเสิร์ฟก่อนได้ไหมฮะแหม
เออ แม่อยู่
จริงเลยพูดก่อนทันทีเลยเออ
อยู่ที่สร้างสถานการณ์ครัว
แล้วจะบอกให้เราเชื่อแล้วเราเราเราจะเชื่อได้ไงอยู่เฉยๆพี่ยังไม่รู้เลยเออว่าใครทำพี่บอกสร้างสถานการณ์แล้วเออให้ผ่าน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 
เออ อ่าอ่าไปไปไป
เดี๋ยวถูกอุ้มบ้างเราจะโดนว่าเราสร้างสถานการณ์นะ
นั้นเราไป นั้นเราไปติดตามอีกเรื่องหนึ่ง
อ่านี่เรื่องการเมืองก็ติดตามดูกันต่อไปนะฮะสัปดาห์หน้าถือว่าสำคัญเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์หน้าเนื่องจากการนอกจากการเมืองแล้วมีอะไรที่สำคัญอีก
นี่ไงกนงไงเขาจะลดปรับลดดอกเบี้ย
คอนงครับคุณผู้ชมครับคณะกรรมการนโยบายการเงินแบงก์ชาติว่าไง
อันแหละ ปรับลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์
เขาจะเขาจะประชุมกันที่ยี่สิบสองนี้
ใช่วัน ใช่เขาจะประชุมกัน
แล้วมีโอกาสที่จะปรับลดดอกเบี้ย
ศูนย์จุดสองห้า
ยังไงอะยังไงอะเล่าให้ฟังหน่อยดิ
ให้กลับมายืนอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ไง
อุ้ยก็ดีดิ
เขาคาดการณ์ไงแต่เรายังไม่รู้ต้องรอฟังว่าเขาจะสรุปออกมาว่าอย่างไร
เออเออ เนื่องจากเศรษฐกิจยังไม่ค่อยดีครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวของกนงนะครับก็อาจจะมีการ ล่วง ลดตัวของดอกเบี้ยลงมาหน่อยนึงเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเพราะว่าล่าสุดอะไรรู้ไหมกระทรวงการคลังเนี่ยลดประมาณการการขยายตัวของเศรษฐกิจไทยแล้วนะ
อ่ะ โอ้ จี ดีพี
จากสี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
จากสี่เหลือสามเปอร์เซ็นต์ โอ้โหพระเจ้า
เออสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเขาก็อาจจะช่วยอัดฉีดหรืออะไรหรือเปล่าอาจจะต้องติดตามดูเพราะฉะนั้นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับตรงนี้ฮะคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมก็ติดตามไปแล้วกันนะถ้าลดดอกเบี้ยอสังหาริมทรัพย์ก็ดีขึ้นแค่นั้นแหละเออแต่ต้องลองติดตามหลายปัจจัยด้วยนะอ่าโอเคนั่นก็คืออีกเรื่องหนึ่ง
นั่นต้องลดดอกเบี้ยมา อ่า มาไปนอกโลกไปไปนอกนอกบ้านเมืองเรามั่งเราไปที่สหรัฐอเมริกาดีกว่า
มาไหน เอาเหรอ โอ้โหไข่เยอะเลย
การประชุมธนาคารกลางสหรัฐดีกว่าว่าวันที่
เออ
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เนี่ย
จับตาดูอีก
จะเป็นอย่างไรแต่เขาคาดว่าจะมีการลด
คาดว่า
คิว อี แต่ค่อยๆทำ
อ๋อ
ฉีดยาชาให้ด้วยไม่ได้แบบว่าโอ้โหยิงใส่ตั้ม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 
ค่อยๆ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ฮะ
รถ คิว อี หรือว่ายิงระเบิดในไทยนะ
โอ้ยเนี่ยแหละ
จริงๆเลย
ของเขาทำแบบว่าละมุนละม่อมไม่มีการแบบตูมตาม
เออในไทยทำอะไรแรงๆอื้อ
ค่อยๆเป็นค่อยไป เออ
กัดฟันใส่เลย
หุ้นอุตส่าห์มาถึงพันสามแล้วแห่หล่นมาอีกแล้วแห่
โอ้ย
กว่าจะมาเออ
ใครล่อกระดูกใส่เราวะเนี่ยทำไมแห่ไหวจริงเลยอ่านั่นแหละอ่ามีอะไรอีกหมดยัง
นั่นแหละ นี่ มีเรื่องของนี่ประเทศไทยอีกดีกว่า
ประเทศอะไรสหรัฐอยู่ยังเป็นเรื่องของไอ้นี่อยู่
เอาละเออ นี่วุฒิสภาเขาบอกว่านี่เห็นชอบกับการนี่ร่างกฎหมายงบประมาณรายจ่าย
อ่า อ้าวผ่านแล้วเหรอ
วงเงินหนึ่งจุดล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ
หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือผ่านเรื่องของงบประมาณรายจ่ายนะครับ
อ่า รอดไป รอดไปเรื่องหนึ่ง
จากนี้ต่อไปอ่ะรอไปเรื่องหนึ่งจากนี้ต่อไปจับตาดูอีกเรื่องหนึ่งครับคุณผู้ชมครับเรื่องของเพดานหนี้สาธารณะสหรัฐ
อ่า จะได้ขยายไหม
จะได้ขยายไหมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะชนกันประมาณสักเดือนเดือนกุมภาพันธ์นะนะ
ไม่ยากไม่ยากถ้าชน
ทำไมฮะ
ยื่นประกันมาเคลียร์เคลียร์กันไป
โหมันง่ายขนาดนั้นเลยนะอ่ะนี่ก็คือสิ่งที่เราต้องจับตาดูครับคุณผู้ชมครับแต่บอกกันนิดนึงสำหรับตลาดหุ้นไทยนะครับให้ดูกันตรงนี้ฮะหนึ่งสองแปดศูนย์นะครับยังคงเป็นแนวรับที่สำคัญอยู่นะครับก็อย่าให้ต่ำกว่าจุดนั้นแล้วกันนะครับส่วนแนวต้านนะครับคุณผู้ชมครับถ้าผ่านหนึ่งสามหนึ่งศูนย์ได้เมื่อไหร่ระยะกลางดูดีขึ้นมาระยะสั้นดูดีขึ้นมาผ่านหนึ่งสามสี่ศูนย์ระยะกลางดูดีครับผ่านหนึ่งสี่สี่ศูนย์ระยะใหญ่
โอ้ โอ้ผ่านไปแล้วผ่านไปอีกผ่านไปอีก
แต่ที่สำคัญมันยังไม่ผ่านนะติดติดตามเรื่องของเงินบาทควบคู่กันด้วยนะคุณผู้ชมนะเออก็ บอกกันนิดนึงแล้วกันอย่าให้มันเลยสามสิบสามขึ้นไปแล้วกันถ้ามันยังไม่เลยสามสิบสามยังโอเคอยู่เออเนี่ยฮะคุณผู้ชมครับเรื่องราวที่เรานักลงทุนจะต้องออกเรือไปนะฮะเนี่ยฮะดูพวกเหล่านี้แหละครับไปแล้วเหรอ
ไปละ
ไปโอ้โห
เรือใหญ่ไม่ต้องออกนะปล่อยให้เรือเล็กอย่างผมออก
อ่าฮะเรือเล็กควรออกจากฝั่งครับ <laughs> อ่าเตรียมออกยังอ่ะเออลากันไปก่อนครับคุณผู้ชมครับ